เฮ้ยสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่แล้วก็พี่พี่พี่ชาย เฮ้ยสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาเปิดเผยทุกอย่าง รวมถึงปืนทุกกระบอกที่ผมใช้ในการไต่ rank ขึ้นมา และจะมาบอกเทคนิคในการไต่ rank ช่วงท้ายคลิปด้วย แต่ว่าต้นคลิปนี้ผมจะมาบอกเทคนิคการแต่งปืนทุกกระบอกที่ผมใช้ และเหตุผลว่าทำไมผมถึงใช้กระบอกนี้ โอเคบอกทุกคน ก็มีหลายคนถามผมมาโดยตลอดนะครับ แต่ว่าถ้าคนที่ดูไลฟ์สดผมเนี่ยก็น่าจะพอรู้นะครับ ไลฟ์สดที่ผมไต่ rank นะ จนถึงขึ้น Legendary เนี่ยก็อาจจะรู้บ้างนะครับผมว่าผมเนี่ยใช้ปืนอะไรไปบ้าง และก็ด่านที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็นด่านไหนบ้างนะครับผม แต่ก็นั่นแหละครับผมมันก็ต้องทำคลิปมาอีก เพราะว่าคนที่ไม่ได้ดูไลฟ์สดเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่มีการแจ้งเตือนเนาะช่วงนี้เนี่ยผมน่าจะไลฟ์สดบ่อยอยู่นะครับเพราะว่าเริ่มที่จะชอบการไลฟ์สดและเพราะว่ามีคนดูผมก็ค่อนข้างดีเลยนะครับผมให้กำลังใจผมเยอะมากขอบคุณทุกคนที่มาดูไลฟ์สดด้วยนะครับผมเวลาไลฟ์สดของผมเนี่ยมันก็อยู่ช่วงเย็นๆนั่นแหละครับทุกคนก็รอรับชมได้นะครับมาเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงทุก loadout ที่ผมใช้แล้วกันนะครับแล้วในวันนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการไต่ rank MP นะครับณตอนนี้นะครับผมก็ rank Legend หรือว่า rank ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยใครที่รับชมอยู่นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอสักประมาณ 14 ไลค์แล้วกันแต่ว่าก่อนอื่นผมขอพูดกิจกรรมสักนิดหน่อยแล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่ติดตามผมก็น่าจะรู้นะครับว่าผมเนี่ยสปอนให้กับ OverTopup อยู่นะครับเป็นร้านเติมเกมที่คุ้มมากๆนะครับผมใครที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆเนี่ยก็ต้อง OverTopup นะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับผมตอนนี้ก็มีกิจกรรมท้ายปีนะครับนั่นก็คือ OverTopup นะครับจัดแคมเปญปีใหม่เพื่อเป็นการขอบคุณเลยก็ตอบรับความเชื่อใจของลูกค้านะครับผมและตอนนี้นะครับ OverTopup เนี่ยก็จะก้าวไปอีกขั้นแล้วนะครับผมและก็จะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นแก่ลูกค้าทุกคนนะครับและตอนนี้ OverTopup เนี่ยอยากให้ทุกคนบอกถึงความต้องการอยากให้ OverTopup ทำอะไรอัปเดตอะไรนะครับหรือว่าแก้จุดไหนเพื่อให้ตรงใจและก็เป็นร้านเติมเกมในฝันของลูกค้ามากที่สุดนะครับโดยเงื่อนไขในกิจกรรมนี้นะครับผม1เลยเนี่ยลูกค้าที่สั่งซื้อหรือเติมเกมเนี่ยขั้นต่ำ200 บาทขึ้นไปนะครับ2กดไลค์กดแชร์โพสต์เป็นสาธารณะเท่านั้นลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ความคิดเห็นของทุกคนว่า OverTopup ในฝันของทุกคนเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็แท็กเพื่อน2คนโดยระยะเวลากิจกรรมเนี่ยก็ตั้งแต่ 11 ธันวาคม ปี 2556 ถึง 15 มกราคม ปี 2567 นะครับด้วยของรางวัลของ OverTopup เนี่ยมีมูลค่ากว่า 100,000 บาทเลยนะครับผมทุกคนครับอุปกรณ์ gaming อะไรต่างๆเนี่ยใครที่อยากจะเป็น gaming นะครับโอ้โหอย่าพลาดเลยของโคตรโหดโอเคมาเดี๋ยวเราไปเข้าหัวข้อของเรากันเลยดีกว่านะครับผม let's go มาด้วย loadout นะครับเดี๋ยวผมจะบอกเป็นข้อๆไปเลยละกันนะครับคือในตอนนี้เนี่ยที่ผมใช้ไต่ rank นะผมยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปเลยนะครับแล้วถ้าสังเกตจากในไลฟ์สดนะครับผมเนี่ยจะทำการใช้ปืนเนี่ยก็จะซ้ำๆเดิมๆนะครับมีประมาณ 3 4 5 กระบอก แต่ว่าแต่ละกระบอกเนี่ยก็ใช้แต่ละสถานการณ์ไปนะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมจะพูดไปเป็นเรื่องๆแล้วกันนะครับผมโดยจะยกตัวอย่างเป็น loadout ที่ 10 ของผมเลยแล้วกันนะครับโดยปืนที่ผมใช้ค่อนข้างบ่อยนั่นก็คือโฮเกอร์นั่นเองนะครับผมทุกคนครับที่กระบอกแรกเนี่ยโฮเกอร์เนี่ยเป็นปืนสาย LMG นะจริงๆแล้วผมใช้ไต่ rank มาตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยนะครับในซีซั่นนี้แล้วใช้ในต่อเมื่อด่านที่มันค่อนข้างที่จะ ดักนะครับผมแล้วก็ไม่ได้วิ่งชาร์จหรือวิ่งเร็วเกินไปนะครับเช่นเจอ frontline นะครับผมบางทีเจอ hardpoint ที่มันอยู่ในระยะแบบไกลๆนะครับผมก็จะใช้ Holger เช่นกันบางตาเนี่ยออกจากบ้านไม่ค่อยได้เนี่ยก็จะใช้ Holger นะครับแต่ลักษณะเด่นของ Holger นะครับผมมันเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะ ยิงแรงมากๆนะครับผมก็คือ damage เนี่ยมีถึง 31 นะครับอัตราการลั่นกระสุน 71 ความแม่นยำ 70 ความคล่องตัว 72 ระยะยิง 68 ควบคุม 66 อันนี้คือโคตรโหดนะครับผมแต่ว่าความคล่องตัวเนี่ยค่อนข้างน้อยนิดนึงเพราะว่ามันเป็น LMG นั่นเองเซตนี้เนี่ยเป็นเซตที่ผมแต่งมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดแบบรวดเร็วนะครับไม่มีแบบว่ากึกกักกึกกักช้าๆนะที่ผมพูดอยู่นี่มันก็กึกกักแล้วนะครับคือ Holger เนี่ยผมใช้เน้นในการยิงไกลนะครับผมก็จะมีรูปแบบการแต่งเนี่ยประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกที่สำคัญและกันของแต่งที่ผมใช้นะครับโดยรวม 3 อย่างที่ต้องใช้แน่ๆนะครับก็คือปากกระบอกปืนพานท้ายและก็ใต้ลำกล้องนะครับผมโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของระยะ damage แล้วก็ความแม่นยำแล้วก็ควบคุมเนี่ยครับผมแต่ว่ามันจะมีของแต่ง 1 ชิ้นที่จำเป็นไม่แพ้กันนั่นก็คือ perk นะครับ perk เจ้าตัว Holger เนี่ยที่ผมใช้เป็น Disable นะครับก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้การเคลื่อนไหวของศัตรูช้าลงนั่นเองในกรณีที่เป็น LMG เนี่ยก็ยิงส่วนไหนก็ได้นะครับยิงส่วนลำตัวนะครับก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยเคลื่อนที่ช้าลง และก็นี่จะเป็นจุดเด่นมากๆของ Holger เวลาที่ยิงไปแล้วศัตรูไม่สามารถสไลด์ได้นะครับและจะทำให้ศัตรูเสียจังหวะในการสไลด์กลายเป็นนั่งลงนะครับอันนี้ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่โกงมากๆสำหรับ Holger นะครับมันก็ยิงแบบแรงอยู่แล้วนะครับผมยิงทะลุก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันเป็น LMG เป็นกระสุนหนักอยู่แล้วนะแล้วเวลาที่ยิงไปแล้วทำให้ศัตรูเนี่ยเดินช้าลงนะครับ Holger นี่เป็นอะไรที่โกงมากนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยโดนยิงนัด 2 นัดแทบจะไปไหนไม่ได้เลยนะครับผมแล้วก็ยิงประมาณ 4-5 นัดนะครับก็สามารถนอนไปคุยกับรากมะม่วงแล้วนะครับผมถ้าระยะไกลนะและส่วนต่อไปก็จะเป็น grip หลังเนี่ยอันสุดท้ายนี้นะครับจริงๆแล้วความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเนี่ยสามารถเอาออกไปอีกก็ได้นะครับมันจะมี 2 กรณีนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่ากล้องเล็งของ Holger เนี่ยมันยิงไกลแล้วดูลำบากนะครับก็สามารถถอดของแต่งนี้ออกไปนะครับผมแล้วย้ายจาก grip หลังเนี่ยไปใส่ลำกล้องเล็งนะครับโดยลำกล้องเล็งเนี่ยก็ใช้เป็น Classic Red Dot Sight นะครับเจ้าตัวนี้นั่นเองอันนี้ก็จะเป็นอีกเซตหนึ่งที่สามารถใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากแต่งนะก็จะเป็น เซตประมาณนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับสำหรับมือใหม่ก็สามารถใช้ได้แบบนี้นะครับแต่มีข้อระวังก็คือ Holger เนี่ยผมไม่แนะนำให้ไปเล่นในระยะใกล้เกินไปนะครับแนะนำว่าให้เล็งค้างไว้แล้วก็รอศัตรูเดินผ่านแล้วก็ยิง อันนี้จะเป็นจุดเด่นมากๆสำหรับ Holger หรือบางทีนะครับ magazine มันเนี่ยมีถึง 100 นัด โดยที่เราไม่ต้องไปแต่งอะไรเลยเนี่ยมันก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าเวลาที่เราไม่ต้องแต่งอะไรมันก็จะมีของแต่งที่ใช้ได้หลากหลายนะครับแล้วก็ 100 นัดเนี่ยสามารถยิงดักหรือว่ายิงแช่เวลาที่ศัตรูเดินผ่านเนี่ยเราไม่ต้องแบบไปกังวลนะครับคือยิงแช่ไปเลยก็ได้นะศัตรูก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงกระสุนหรือว่าไม่ได้เห็นกระสุนของเราเนี่ยเวลาที่มันเดินผ่านเนี่ยก็อาจจะตายได้แบบไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของ Holger นะครับผมแต่ว่าเซตที่ผมใช้จริงๆเนี่ยผมจะใช้เป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าผมยิงแบบกลางๆไม่ได้ยิงไกลมากนะครับในจังหวะที่ยิงไกลก็ยิงได้นะครับประมาณนี้เลยนะฮะแต่ว่า Holger ยังไม่จบแค่นี้นะครับผมทุกคน Holger เนี่ยผมก็จะบอกแบบว่าลักษณะของ perk แล้วกันนะครับแต่ว่า score streak หรือเป็นพวกระเบิดอะไรแบบนี้หรือว่า operator skill นะครับแล้วแต่ทุกคนเลยนะว่าทุกคนอยากจะใช้แบบไหนแล้วแต่เลยนะครับแต่ว่าผมจะมายกตัวอย่างเนี่ยก็แค่ของแต่งปืนและก็ perk นะครับผมโดย perk ของ Holger เนี่ยผมก็จะใช้ ประมาณนี้ผมจะบอกแล้วกันนะครับผมจะไล่เรียงไปตั้งแต่อันแรกกลางแล้วก็อันขวาสุดนะครับอันแรกเนี่ยเวลาที่เรายิงไปแล้วเนี่ยมันก็จะเห็นเค้าโครงศัตรูแล้วก็เพิ่มช่วยเล็งของเรานะครับเพิ่มช่วยเล็งก็คือมันจะดูดเป้าศัตรูหรือว่าทำให้เรายิงง่ายมากขึ้นนะครับอันนี้ลองใช้ดูแล้วจะรู้สึกได้นะครับผมสำหรับใครที่เล่นปืนยิงไกลนะฮะอันกลางเนี่ยก็จะเป็นเวลาที่เรายิงศัตรูได้เนี่ยอันนี้ผมชอบมากๆคือมันสามารถไหลไปต่อได้เพราะว่าเรายิงศัตรูตายไป1ตัวแล้วเนี่ยมันจะทำให้เลือดของเราเนี่ยฟื้นฟูมานิดนึงนะครับผมอันนี้ก็ช่วยได้อันสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการเก็บ score streak แบบต่อเนื่องนะครับผมนั่นก็คือเวลาที่เราตายไปแล้วเนี่ยแต้มในการเก็บ score streak เนี่ยจะไม่ลดลงนะครับแต่ว่ามันจะลดทอนไปทีละครึ่งนะครับผมอันนี้ก็ลองใช้ดูผมเนี่ยไม่อาจจะอธิบายให้มันมากกว่านี้แล้วเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปผมจะยกตัวอย่างประมาณนี้แล้วก็ลองใช้ดูนะครับโอเค loadout ที่ 9 หรือว่า loadout ที่ 2 ของเราในวันนี้ก็จะเป็นกิโล141จริงๆกิโล141เนี่ยผมตอนแรกผมไม่ได้ชอบเลยนะแต่หลังจากที่ใช้ไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ากิโลมันยิงดียิงมันมากนะครับยิงระยะใกล้ก็ดียิงระยะกลางก็ดีนะครับของแต่งเนี่ยผมบอกเลยว่าผมใช้แบบนี้มาตั้งแต่แบบ rank Grand ไปจนถึง rank Legend เนี่ยชิวๆเลยนะครับผมคือปืนกิโล141เนี่ยมันเป็นปืนที่มี damage ที่เยอะพอสมควรนะครับผมถ้านับจากปืน AR นะมันมีถึง 29 นะครับผมแต่ว่าในของแต่งในรอบนี้ที่ผมใช้สำหรับกิโลเนี่ยมันเป็นของแต่งที่ค่อนข้างที่จะดิบนิดนึงนะครับสำหรับแบบสายตึงเลยอ่ะมันจะไม่เหมาะสำหรับมือใหม่ขนาดนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอย่างแรกก็จะเป็นปากกระบอกปืนนะครับก็จะเป็นเก็บเสียงระยะ damage นะครับผมอันนี้ก็ใช้เพิ่มระยะ damage ให้มันยิงไกลมากขึ้นแล้วก็เก็บเสียงนั่นเองนะครับต่อไปก็เป็นลำกล้องปืนลำกล้องปืนก็จะเป็นระยะ damage อีกละแต่ว่าระยะ damage เนี่ยมันไม่ใช่ระยะ damage ที่เยอะเกินไปจนทำให้ความคล่องตัวเนี่ยมันลดลงไปเยอะนะครับมันจะมีอันนี้แหละที่มันลดความคล่องตัวไปเยอะเหมือนกันแต่ว่าผมเลือกที่จะใช้อันนี้นะครับผม MIP นั่นเองนะครับใช้ไปก็ช่วยเพิ่มระยะ damage มาถึง 68 ถือว่าสูงมากๆนะครับผมเนี่ยจะเน้นการยิงกลางเป็นหลักเลยนะสำหรับกิโลนะครับแล้วก็เจ้าตัวพานท้ายจะใช้เป็นไม่ติดพานท้ายเพราะว่าจะได้เพิ่มความคล่องตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาเล็งยิงความเร็วในการเคลื่อนที่ความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะเล็งเนี่ยก็จะเร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับต่อไป magazine ก็ถือว่าจำเป็นนะเพราะว่า magazine เนี่ย30 นัดมันไม่พอนะครับผมกิโลเนี่ยมันควรที่จะมี 40 ขึ้นไปนะครับเพราะว่า ยิงระยะกลางเนี่ยมันมีโอกาสที่จะยิงพลาดเยอะนะครับเวลาที่เรายิงไปแล้วลั่นตัวแรกเดี้ยงไปแล้วเนี่ยตัวที่ 2 เราอาจจะยิงไม่ได้นะครับหรือว่ายิงไม่ทันตายอ่ะคือกระสุนมันน้อยไปอ่ะผมว่าเพิ่มมาสัก 10 นัดเนี่ยก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับต่อไปก็เป็น grip หลังนะครับ grip หลังเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับเพราะว่าเราเน้นยิงกลางเป็นหลักนะครับแล้วก็ใกล้ก็ยิงได้นั่นเองส่วนใหญ่นะครับผมสำหรับปืนกิโล141 นี้นะครับผมจะใช้ก็ต่อเมื่อผมเจอด่านที่ไม่ได้ไกลมากนะครับผมบางทีเนี่ยอาจจะใกล้เลยด้วยซ้ำเนี่ยผมก็เล่นกิโลอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าใกล้มากไปเหมือนกับนุกเท้าอะไรแบบนี้เนี่ยผมก็จะไม่ใช้นะครับแต่ว่าผมจะใช้ในกรณีที่อาจจะได้เปรียบอะบางทีเรารู้สึกว่าเรายิงได้เปรียบแล้ว หรือว่าเรายึดจุด หรือบางทีเราอยู่ใน position ที่ดีมากๆแล้วเนี่ยผมก็จะใช้กิโลนะครับในการเล่นนะแล้วก็ perk เนี่ยอันแรกก็จะเป็น perk ตกจากที่สูง อันนี้ผมไม่นับดีกว่า แต่ว่า perk แรกเนี่ยมันสำคัญตรงที่มันเคลื่อนที่เร็วนะครับผมแล้วอันตรงกลางก็เหมือนเดิมนะครับยิงศัตรูเสร็จเลือดก็จะเพิ่มนะครับอันสุดท้ายก็เก็บ score streak นั่นเองนะครับผมมันช่วยทำให้ผมแบบเกมพลิกมาหลายรอบแล้วนะครับสำหรับ perk อันสุดท้ายเนี่ยเพราะว่าผมเก็บใช้ก่อนไลแอด ในไลฟ์สดยังมีนะ เก็บใช้กอไลแอดอะแล้วเอากอไลแอดลงมาปึ้งเสร็จปุ๊บเนี่ยผมกำลังจะกดขึ้นกอไลแอดอะโอ้โหศัตรูยิงผมตาย แล้วจากนั้นเนี่ยศัตรูก็ดันได้กอไลแอดไปขี่โอ้โหพลิกเกมครับจากจะชนะเป็นแพ้ โอ้โหอันนั้นดวงซวยเองนะครับ แต่ว่านั่นแหละกิโลก็จะใช้ในต่อเมื่อเกมไม่เร็วมากยิงกลางได้นั่นเองนะครับ ต่อไป loadout ที่ 8 นะครับ อันนี้ผมก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้แหละ แต่ว่าจะใช้ก็บางทีเนี่ยอาจจะเจอด่านวางระเบิดเนี่ยผมก็จะใช้นะครับเจ้าตัว CBR นี้นะ คือ CBR เนี่ยผมก็จะใช้กรณีคล้ายๆเลยนะครับกับกิโล141 เลยก็คืออยากยิงในระยะกลางนะครับ แต่ว่าจะใกล้กว่ากิโลอีกนิดนึงนะครับผมลูกเท้าอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้สำหรับ CBR4 นะครับ คือช่วงนี้ CBR4 หลายๆ คนอาจจะบอกว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยพี่มัน drop หรือว่ามันโดน nerf ไปตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับในระยะใกล้กับระยะกลางเนี่ย แล้วความนิ่งของเขาในช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่านิ่งนะครับ ผมไม่ต่างจากเมื่อก่อนมาก แต่ว่าอาจจะเรื่องระยะ damage เนี่ยอาจจะลดทอนลงมาจากเมื่อก่อนค่อนข้างเยอะนะครับ โดย perk เนี่ยก็เหมือนกับกิโลเลยนะครับถ้าสังเกตนะ โอเค แล้วก็ของแต่งนะครับผม ด้วยของแต่งเนี่ยผมก็จะแต่งเพิ่มเป็นระยะนิดนึงนะครับ นี่ระยะนะครับผมก็จะเป็นระยะ เอาแต่ว่ามันจะมีเรื่องของระยะแค่นิดเดียวนะครับ คือผมเนี่ยต้องการที่จะใช้ CBR ในระยะกลางเนี่ยมันก็ต้องเก็บเสียงด้วย จริงๆสามารถแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่า CBR4 เนี่ยมันมีความแม่นยำตอนนี้มันน้อยมากนะครับ ผมไม่อยากเสียความแม่นยำไม่เล็งยิงผมก็เลยแบบใช้แค่เก็บเสียงนะครับ แล้วก็ใช้ลำกล้องเนี่ยเป็นเพิ่มความแม่นยำนะครับ แล้วก็ระยะ damage เห็นปะผมจะซีเรียสเรื่องของความแม่นยำมากๆสำหรับ CBR4 ในช่วงนี้นะครับแล้วก็พานท้ายเนี่ยอันนี้ก็มันติดไว้เพราะว่า CBR4 เนี่ยมันเป็น SMG นะครับจะแต่งหนักไปเลยเนี่ยเวลาเจอระยะใกล้เนี่ยมันจะแพ้นะครับผมพวกแบบ SMG ทั่วไป อันนี้คือผมจะเอาเป็นความ delay เมื่อวิ่งยิงเนี่ยคือมันช่วงหลังๆผมให้ความสำคัญกับความ delay เมื่อวิ่งยิงบ้างแล้วนะครับก็คือมันจะเวลาที่เราวิ่งใช่ปะแล้วเราซูมเนี่ยหรือเรากดยิงเนี่ยมันจะมีความหน่วงอยู่นิดนึงอะแล้ว CBR4 อ่ะมันมีความหน่วงค่อนข้างสูงกว่า SMG ทั่วไปนะครับเวลาที่ผมใส่เป็นพันท้ายเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะเล็งเนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำให้ movement ในการเล่นของ CBR4 เนี่ยดีมากขึ้นนะครับจุกได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับคือปืนเนี่ยมันแรงอยู่แล้ว มันเหมาะสำหรับการยิงระยะกลางกับใกล้อยู่แล้วนะครับของแต่งเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องเป๊ะขนาดนั้นก็ได้นะครับปืนอะไรที่มันดีมันใช้ได้เนี่ยมันก็ใช้ได้อยู่แล้ว ต่อไปก็เลเซอร์เนี่ยผมก็ตามนี้เลยครับระยะเวลาเล็งยิง ความแม่นยำไม่เล็งยิงนะครับสุดท้ายก็จะเป็น grip หลังนะครับเพิ่มความแม่นยำก็ให้ความสำคัญกับความแม่นยำสูงมากๆนะครับสำหรับ CBR4 อันนี้ก็ใช้ให้เห็นอยู่ใน rank บางตานะครับแต่อาจจะไม่ได้ใช้บ่อยเท่าไหร่ ต่อไป loadout ที่ 7 นะครับ เหมือน loadout กิโลอันแรกเลยแต่ว่าอันนี้จะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ คือเอาไว้เล่นสำหรับด่านวางระเบิดนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นเซตด่านวางระเบิดเปลี่ยนแค่พวกระเบิดและก็ perk แค่นั้นนะครับผมทุกคนของแต่งอะไรไม่เปลี่ยนเด้อ ต่อไป loadout ที่ 6 นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้บ่อยมากๆนะครับ อันนี้จะเป็น loadout สำหรับด่านที่มันใกล้แล้วก็เน้นการเข้าชาร์จเข้าทำนะครับ หรือว่าเดินเร็วนะครับผมทุกคน อันนี้คือเป็น ปืนสำหรับดูเดือดเลือดพล่านเลยก็ว่าได้นะครับผมก็จะใช้เป็น Fennec นั่นเองนะครับผมช่วงนี้ก็เป็นปืนแบบในกระแสอยู่เหมือนกันนะครับคนใช้ Fennec ช่วงนี้ก็เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับผมโดยตอนนี้เนี่ย Fennec ที่ผมใช้นะครับก็เป็น Fennec ของแต่งที่จะเน้นไปเรื่องของระยะและก็ความแม่นยำนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงของแต่งเลยแล้วกันนะครับผมเรื่องของแต่งในชิ้นแรกนะก็จะเป็นเรื่องของปากกระบอกปืนเก็บเสียงนะครับผมระยะ damage นั่นเองอันนี้แบบระยะ damage ล้วนๆเลยลำกล้องปืนนะครับระยะ damage เช่นกันแล้วก็จะไม่ทิ้งเรื่องของความแม่นยำแม่นเล็งยิงนะจ๊ะต่อไปพันท้ายนะครับผมใช้เป็น RTC นะครับเพิ่มความแม่นยำตัวกระตุกแล้วก็แรงดีแนวนอนนะจ๊ะแล้วก็ LWC Laser เหมือนเดิมนะครับผมต่อไปก็ magazine อันนี้สำคัญเช่นกันนะครับเพิ่มมาอีก10 magazine ก็ช่วยทำให้ Fennec ของเรากระสุนหมดช้าลงได้นะครับไหลตัวที่2ได้นั่นเองนะฮะเพราะว่าอัตราการลั่นกระสุนของมันเร็วนั่นเองนะครับของแต่งของ Fennec ก็จะประมาณนี้อย่างที่เห็นนะครับจะเน้นเป็นเรื่องของความแม่นยำแล้วก็ระยะยิงซะส่วนใหญ่นะครับสังเกตเห็นได้ว่าความคล่องตัวเนี่ยมันจะลดลงมานิดนึงนะครับถ้าดูจาก stat นะแต่ว่า Fennec เนี่ยเป็นปืนที่มันวิ่งเร็วซูมเร็วอะไรอยู่แล้วนะครับผมก็เลยไม่ค่อยซีเรียสนะครับเพราะว่ามันเป็นปืนน้ำหนักเบาเราไปเน้นเรื่องของความแม่นยำแล้วก็ระยะยิงเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์มากๆนะสำหรับคนที่ชอบเล่นสายบู๊เนี่ยแต่จะบางจังหวะนะครับยิงในระยะกลางเนี่ยถ้ามันจำเป็นมันก็ยิงได้นะครับแต่ผมจะเน้นไปเรื่องของระยะใกล้เป็นส่วนใหญ่เลยนะครับผมแล้วผมเล่น Fennec เนี่ยทุกตาเนี่ยผมแทบจะเป็น MVP เลยนะครับเพราะว่าผมเล่น Fennec ที่ผมไม่กลัวตาย <laughs> ยิงแบบดูเดือดเลือดพล่านเลยนะครับเพราะว่า Fennec มันเป็นปืนที่เข้าทำแล้วก็ชาร์จอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นประโยชน์มากๆสำหรับใครที่สายบุกสายบูนะครับและ perk ก็เหมือนเดิมนะครับผม perk ก็เหมือนกับกิโลเมื่อกี้เลยนะครับผมประมาณนั้นนะครับเรื่องของ perk เรื่องของระเบิดเนี่ยทุกคนก็สามารถจัดแต่งหรือว่าตามความชอบทุกคนนะแล้วแต่สไตล์เลยนะครับอันนี้ก็จะมีคนถามผมมาเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับเกลานะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องของปืนเกลาหน่อยแล้วกันช่วงนี้มันก็โดน drop ลงมานิดนึงแต่ก็ยังดีอยู่นะครับด้วยส่วนตัวเนี่ยเกลาที่ผมใช้นะครับผมจะใช้เป็นการยิงแบบว่าเน้นระยะกลางกับไกลเป็นหลักนะครับผมจะไม่ใช้เกลายิงในระยะใกล้นะครับในเซตที่ผมแต่งอยู่ในตอนนี้นะโดยหลักๆนะครับผมของแต่งก็ประมาณนี้ให้ทุกคนดูแล้วกันเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับคือของแต่งเนี่ยผมจะเน้นเป็นระยะยิงเป็นหลักเลยนะครับผมแล้วก็จะมีเรื่องของ perk ที่สำคัญเนี่ยก็คือ disable เหมือนเดิมนะครับทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ช้าลงนั่นเองนะครับแต่ว่าอันนี้ต้องยิงที่ขานะก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับเวลาที่เราใช้เกลายิงในระยะไกลเนี่ยจะจุดนี้เนี่ยโหผมบอกเลยว่าอย่างเอาแต่ว่า magazine เนี่ยผมเพิ่มมาถึง50นัดเนี่ยมันก็มีประโยชน์มากๆนะครับเกลาเนี่ยยิงในระยะไกลเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะในช่วงนี้นะเกลาผมก็แต่งประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่าจะอธิบายอะไรต่อนะครับเพราะว่าทุกคนก็อาจจะมีของแต่งเซตเกลาของตัวเองอยู่แล้วนะครับแต่ว่าใครจะลองปรับใช้ในเซตของผมเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับในลักษณะการใช้เนี่ยก็จะเป็นการเล่นด่านที่ยิงดักบ้างนะครับผมหรือว่าเล่นช้าๆนะครับผมจะเล่นเกลาผมจะไม่เอาเกลาเซตนี้เนี่ยไปวิ่งชาร์จหรือว่าวิ่งบูนะครับเซตต่อไปเซตที่3นะครับก็จะเป็นเรื่องของ sniper เอาไว้เล่นด่านวางระเบิดนะครับผมก็ใช้เป็น DLQ33 นะครับ DLQ33 ในเซตนี้นะครับผมก็แต่งประมาณนี้เลยนะครับก็จะมี ใช้เป็น perk กระสุนเจาะเกราะ และก็ส่วนอื่นๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของเพิ่มความเร็วในการเล็งยิงล้วนๆเลยนะครับหรือว่าเพิ่มความคล่องตัวของมันนั่นเองมันทำให้เล็งเร็วยิงเร็วนั่นเองนะครับเพิ่มความคล่องตัวให้สูงมากที่สุดนะครับสำหรับเซต DL เซตนี้นะครับผมทุกคนประมาณนี้เลยแล้วส่วนของ perk นะครับก็ตามนี้นะทุกคน perk ที่ใช้นะครับในเรื่องของสลับอาวุธ แล้วก็ตัวกระตุกนะครับเมื่อถูกยิงสำหรับ perk นะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกเซตหนึ่งที่เป็นเซต sniper ที่ผมใช้คือเซตนี้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวขอเปลี่ยนแป๊บ ผมไม่ได้ใช้ Locus นะครับ ผมติดใจ Outlaw นั่นเอง <laughs> Outlaw ก็แต่งคล้ายๆกันนะครับผม แต่ว่า Outlaw เนี่ยจะไม่มีกระสุนเจาะผนังนะครับผม ไม่มีกระสุนเจาะเกราะนะครับ ก็แต่งประมาณนี้เลยนะครับ magazine 9 นัด แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเล็งยิงล้วนๆเลยนะครับผม อันนี้จะเหมาะในการเล่นดักยิงสำหรับด่านแบบ Hard Point บ้างนะครับผม Frontline Team Deathmatch อะไรประมาณนี้ผมก็จะใช้ Outlaw นี้นะครับ ถ้าผมอยากเล่น snipe ผมจะไม่ใช้เซต DL เมื่อกี้นะครับผมก็จะใช้ Outlaw แล้วก็ส่วนต่างๆ เรื่องของ perk เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของแบบแอบซุ่มนะครับผมแล้วก็จะไม่โดนล็อกเป้าหมายโดย Hunter โดนอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัวกระตุกเมื่อถูกยิงนะจ๊ะประมาณนี้นะครับผมเซตต่างๆที่ผมใช้ไม่มีแล้วนะครับใครอยากใช้ตามหรือว่าใช้ตามแล้วเป็นยังไงเนี่ยก็ฝากบอกผมด้วยแล้วกันนะครับผมเซตที่ผมบอกนี้นะครับก็เป็นเซตที่ผมใช้มาโดยตลอดเลยนะครับมาแล้วก็ส่วนที่ 2 ผมจะมาพูดถึงการไต่ rank Legendary ของผมเนี่ยผมไปไต่ในโหมดไหนบ้าง แล้วผมก็จะมาบอกเหตุผลแล้วกัน คือโหมดหลักๆของ Multiplayer หรือ MP เนี่ยก็จะมี Hard Point Frontline วางระเบิด Team Deathmatch Domination นะครับส่วนหลักๆเลยที่ผมจะเล่นนะครับผมช่วงแรกๆนะที่ยังไม่ใกล้ถึง Legendary นะครับผมจะปิดด่านวางระเบิดนี่ ประมาณนี้ 4 โหมดนี้ที่ผมใช้นะครับในการไต่ rank นะ ก็เพื่อที่ทำให้มันหาห้องได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมแต่ก็หลังจากนั้นพอผมถึง Grand นะครับผม Grand 3 Grand 4 Grand 5เนี่ยผมก็จะปิด Hard Point เหตุผลที่ผมปิด Hard Point แล้วผมเล่น 3 โหมดนี้นะครับ Frontline Team Deathmatch แล้วก็ Domination เนี่ยคือมันมีเหตุผลครับ เวลาที่ผมเล่น Hard Point เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผมจะแพ้ครับคือผมอาจจะ kill เยอะมากๆนะครับผมแบกทีมเท่าไหร่ก็ตามนะครับสุดท้ายมันก็แพ้นะครับผมเพราะว่าโดยหลักๆแล้วอ่ะ Hard Point อ่ะมันจะเจอคนที่อยู่ rank ต่ำแล้วก็สูงไปเลยอ่ะทุกคนเข้าใจไหมคือมันจะไม่ค่อยเฉลี่ยเรื่องของ rank อะครับเวลาเจอบางทีเจอ Grand บางทีเจอแบบ rank Legend เฉยเลยผมก็งงเหมือนกันนะครับแล้วคนที่อยู่ทีมเราอ่ะดัน rank ต่ำอะไรประมาณนี้มันเจอบ่อยมากๆสำหรับ Hard Point นะครับแล้ว Hard Point เนี่ยผมไม่ได้บอกนะครับว่าทุกคนจะไม่เก่งเหมือนกันหมดเลยนะแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเล่น Hard Point เนี่ยทีมผมเนี่ยเออจัด <laughs> อันนี้พูดตามตรงเลยนะครับผมบางตาแล้วกันไม่100%นะครับบางทีก็เจอทีมตัวเองที่เก่งเหมือนกันแต่โดยส่วนใหญ่ถ้า 80%เลยนะผมเล่น Hard Point เนี่ยผมแพ้เพราะเพื่อนจริงๆเลยนะครับผมคือบางตาเนี่ยผม kill ไป 30 20 kill อ่ะผมยังแพ้อะไรประมาณเนี้ยคือช่วยยึดจุดก็แล้วอะไรก็แล้วนะครับสุดท้ายมันก็แพ้ผมเลยเหนื่อยนะครับหลังจากที่ผมตัดสินใจ ลาก hardpoint ออกจาก choice ที่ผมเลือกที่จะเล่นเนี่ยผมใช้เป็น Frontline Team Deathmatch และก็ Domination เนี่ยช่วยทำให้ผมขึ้น rank ได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าเวลาที่ผมเจอ Frontline เนี่ยคือทีมไหนที่ถึง 60 kill ก่อนฝั่งนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะง่ายๆครับผมก็เล่นดักนะครับผมโดยที่ผมเนี่ยไม่ต้องไปบู๊จนผมแจกอะไรประมาณนั้นนะบางทีเพื่อนเราแจกนะครับผมเราก็ยังพยุงช่วยทีมได้นะครับมันก็ยังพอช่วยได้นะแต่ถ้าเป็น hardpoint เนี่ยเพื่อนเราเกิดตายเกิดตายเนี่ยเข้าจุดไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า ฝั่งนั้นมันแบบยึดจุดอยู่กันเป็นทีมอะครับแล้วเวลาที่ศัตรูอยู่กันเป็นทีมแล้วเราจัดการศัตรูไม่ได้แม้แต่ตัวเดียวเนี่ยคล้ายๆกับทีมเราสลับกันตายครับเดินออกไปทีละตัวทีละตัวอะไรประมาณนี้แต่ว่า Frontline อย่างน้อยก็ดักอยู่บ้านก็ได้ ไม่ต้องไปอยู่จุดก็ได้อยู่บ้านแล้วก็แอบยิงอะไรแบบนี้ก็ใจเย็นๆนะครับต่อไป team deathmatch ก็คล้ายๆกันนะครับ50 kill นะครับฝั่งไหนถึง 50 kill ก่อนฝั่งนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะ อันนี้ก็จะมีประโยชน์มากๆ แล้วก็สำหรับสายบู๊เนี่ย team deathmatch ก็สามารถเล่นได้นะครับ Frontline เนี่ยอาจจะแอบหนักกว่า team deathmatch เพราะว่า team deathmatch เนี่ยมันสุ่มเกิดนะครับแต่ว่า Frontline มันมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งเลยนะครับไม่สามารถสลับเกิดได้นั่นเอง Domination ก็สนุกเช่นกันนะครับ Domination ไม่ค่อยจะเจอเท่าไหร่สำหรับผมไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับหลักๆก็จะเจอ Frontline กับ team deathmatch นะครับหลังจากนั้น เริ่มที่จะขึ้น Grand IV Grand V บ้างนะครับเริ่มจะหาห้องยากเนี่ยผมก็จะเลือกทั้ง hardpoint ด่านวางระเบิดแล้วก็ Frontline อะไรหมดเลยนะครับหลังจากตอนนี้ที่ผมอยู่ Legend เนี่ยผมก็เปิดทุกโหมดเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเจอ Frontline กับวางระเบิดเป็นหลักนะครับผมประมาณนี้แหละโหมดที่ผมใช้ในการไต่ rank นะครับแล้วก็loadout ทุกอย่างที่ผมใช้นะครับตอนนี้ผมก็ rank Legendary ตามที่ผมปรารถนาเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้รีวิวปืนเนี่ยก็จะเป็น rank Legend ตั้งแต่กำลัง re season เลยนะครับผมทุกคนครับแน่ตบมือ โอเค วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่รับชมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใน EP หน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ